โรงเรียนบ้านเป้าวิทยา สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิ นำโดย นายอาราม โลวีระ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิ โรงเรียนบ้านเป้าวิทยา ตั้งอยู่บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยสามสิบแปด หมู่ แปด ตำบลบ้านเป้า อำเภอเกษตรสมบูรณ์ จังหวัดชัยภูมิ ได้รับการประกาศจัดตั้งจากกระทรวงศึกษาธิการ ลงวันที่ หนึ่ง มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า มีนายโกมล เศรษฐชวานวงศ์ เป็นครูใหญ่คนแรก ตั้งอยู่บนเนื้อที่ หกสิบเอ็ด ไร่ สามงาน สี่สิบเก้า ตารางวา ปัจจุบันมีนายวิวัฒน์กางการ ผู้อำนวยการเชี่ยวชาญ เป็นผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนบ้านเป้าวิทยา นายอนันต์คชสาร ประธานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน และนายยุทธชัย พิมพ์สราน ประธานชมรมผู้ปกครองและครู โรงเรียนบ้านเป้าวิทยา ปัจจุบันมีครูและบุคลากรทางการศึกษา รวมทั้งสิ้น หกสิบห้า คน และมีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น เก้าร้อยสิบสาม คน การบริหารสถานศึกษาตามวิสัยทัศน์ที่ว่า โรงเรียนบ้านเป้าวิทยา มุ่งสู่ความเป็นเลิศด้านเทคโนโลยีเพื่อการศึกษา พัฒนาคุณภาพผู้เรียนเต็มตามศักยภาพ สืบสาน และต่อยอดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยใช้โรงเรียนเป็นฐาน ซึ่งแบ่งการบริหารงานออกเป็นสี่ฝ่าย ประกอบด้วย หนึ่ง ฝ่ายอำนวยการ สอง ฝ่ายบริหารทั่วไป สาม ฝ่ายวิชาการ สี่ ฝ่ายกิจการนักเรียน จากกระบวนการจัดการเรียนการสอน การบริการจัดการศึกษาอย่างเป็นระบบ โดยมีการนำเทคโนโลยีเข้ามามีบทบาทในการขับเคลื่อนในสถานศึกษา ส่งผลให้สถานศึกษามีผลงานและกิจกรรมเด่นของนักเรียน บุคลากร และสถานศึกษา ดังนี้ นักเรียนและครูได้รับรางวัลเหรียญทอง ชนะเลิศ การแกะสลักผักและผลไม้ ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายและรางวัลเหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับสอง การแกะสลักผักและผลไม้ ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ในงานมหกรรมการจัดการศึกษาท้องถิ่น ระดับประเทศ ครั้งที่ สิบสอง ที่เทศบาลเมืองทุ่งสง จังหวัดนครศรีธรรมราช นักเรียนและครูได้รับรางวัลชมเชย ระดับภาค ยุวชนประกันภัยดีเด่น ประเภทคลิปวิดีโอสั้น และรางวัลรองชนะเลิศอันดับสองระดับภาค ยุวชนประกันภัยดีเด่น ประเภทเพลง นักเรียนและครูได้รับรางวัลชนะเลิศระดับประเทศ การประกวดโรงเรียนธนาคารดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หัวข้อเยาวชนนักคิดพิชิตเป้าหมายการออม ระดับมัธยมศึกษา นักเรียนและครูได้รับรางวัลชนะเลิศการประกวดคลิปวิดีโอหัวข้อความสุขของฉัน นักเรียนและครูได้รับรางวัลชนะเลิศกีฬานักเรียนมัธยมศึกษาจังหวัดชัยภูมิ กีฬาวอลเลย์บอลหญิงรุ่นอายุ สิบหก ปีและรุ่นอายุ สิบแปด ปี เป็นตัวแทนของจังหวัดชัยภูมิ เข้าร่วมแข่งขันกีฬาแห่งชาติ รอบคัดเลือกตัวแทนภาคสาม ณ จังหวัดศรีสะเกษ เป็นตัวแทนของจังหวัดชัยภูมิ เข้าร่วมการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติ ณ จังหวัดนครพนม เป็นตัวแทนของจังหวัดชัยภูมิ เข้าร่วมแข่งขันกีฬานักเรียนนักศึกษาที่จังหวัดสุรินทร์ ผู้อำนวยการ รองผู้อำนวยการ และคณะครูร่วมนำเสนอการบริหารจัดการศึกษาของสถานศึกษา โดยใช้เทคโนโลยี บี พี Web App ในการประชุมสมาคมผู้บริหารโรงเรียนสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดแห่งประเทศไทย สบอท เป็นวิทยากรการจัดทำแผนพัฒนาการศึกษาให้กับสถานศึกษา และเป็นวิทยากรในการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่สถานศึกษา ผู้อำนวยการสถานศึกษา นายวิวัฒน์กลางการ ได้รับรางวัลผู้มีผลงานดีเด่นด้านการศึกษา ดี แอล เอ Award สองพันยี่สิบสอง ประเภท ผู้อำนวยการสถานศึกษา จากกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกระทรวงมหาดไทย สถานศึกษาได้รับการสนับสนุนส่งเสริมการจัดการเรียนการสอน เพื่อเพิ่มศักยภาพให้กับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย จากเทศบาลตำบลบ้านเป้า จำนวน เจ็ดหมื่น บาท สถานศึกษาได้รับรางวัลโรงเรียนอีโคสคูลระดับต้น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อม กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม จากการจัดการเรียนการสอน ได้มุ่งเน้นให้นักเรียนพัฒนาในทุกๆด้าน ด้วยความร่วมมือของผู้ปกครอง ชุมชน และศิษย์เก่าเป็นอย่างดี จนทำให้นักเรียนมีคุณภาพ มีความก้าวหน้าทางการศึกษา เป็นที่ยอมรับของชุมชน เป็นสถานศึกษาที่น่าดู น่าอยู่ น่าเรียน และเป็นผู้นำด้านเทคโนโลยีของโรงเรียนสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิ